สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องโคขุนพลยังคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะคะ วันนี้หน่อยเอาบรรยากาศตอนเช้ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ที่คอกที่ฟาร์มของหน่อยนะคะ วันนี้ตื่นเช้านะคะ วันนี้พากันตื่นเช้า ปกติก็ตื่นเช้านะคะ วันนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ กับคุณประหลัดนะคะ คุณประหลัดให้อาหารตั้งแต่เช้านะคะ หน่อยก็ ทำความสะอาดคอกนะคะ เปิดน้ำวัวนะคะ วันนี้ เพราะมีภารกิจนะคะ วันนี้ภารกิจตั้งแต่เช้า ภารกิจทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ เอาบรรยากาศช่วงเช้ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ดูคุณประหลัดให้อาหารน้องวัวนะคะ ตัวนี้กินเยอะนะคะเพื่อนๆให้เยอะพอสมควรนะคะ คุณกะละแมนะคะ กินเก่งมากเลยนะคะ ตัวนี้ กวาดเศษฟาง เผาด้วยนะคะ กวาดเศษฟางลมควันให้น้องวัวนะคะ ช่วงเช้าบรรยากาศก็จะเย็นๆนะคะ วันนี้นะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันทุกๆเช้านะคะ น้ำเต็มแล้วเปลี่ยนน้ำ น้ำก็ต้องสะอาดนะคะ เพื่อนๆสุขภาพน้องวัวถึงจะดีนะคะ เพื่อนๆค่ะ น้ำเราจะต้องเปลี่ยนให้บ่อยๆนะคะ อย่าให้น้ำเน่าเสียนะคะ ถ้าน้ำเน่าเสียน้องวัวกินได้อยู่นะคะ แต่ว่าจะทำให้น้องวัวสุขภาพไม่ดีนะคะ จะทำให้น้องวัวไม่อ้วนนะคะ สุขภาพร่างกายของน้องวัวก็สำคัญนะคะ ถ้าสุขภาพดีน้องวัวก็กินอาหารเก่งนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พากันกิน อาหารแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ ลมควันไปด้วยนะคะ เพื่อนๆตอนนี้นะคะ ไล่แมลงกัดต่อยนะคะ แมลงที่ชอบจับน้องวัวนะคะ แมลงวันยุงหรือตัว อะไร หลายๆชนิดนะคะ เนี่ยค่ะ จะลมควันแบบนี้ทุกเช้านะคะ กับตอนเย็นนะคะ ถ้ามีโอกาส ให้อาหารเสร็จแล้วคุณประหลัดก็ให้กากน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ต่อตัวนะคะเนี่ย ให้ไม่เยอะนะคะ ให้ครั้งเดียวนะคะ กากน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆ ก็จะให้อยู่ประมาณนี้นะคะ เกือบเกือบหนึ่งกิโลนะคะ คอกข้างหน้าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆยังเหลืออยู่คอกฝั่งข้างหลังนะคะ อยู่ประมาณสิบกว่าตัวนะคะเพื่อนๆคุณประหลัดกำลัง ทำความสะอาด นะคะเดี๋ยวหน่อยก็จะไปเปิดน้ำฝั่งโน้นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆช่วยๆกันนะคะใครๆก็ ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่คุณประหลัดก็จะไปทำงานนะคะหน่อยก็จะไปเอาขี้มันนะคะเพื่อนๆช่วยๆกันนะคะถ้าวันไหนว่างนะคะ ไปค่ะไปให้อาหารฝั่งโน้นกันค่ะ เรียบร้อยไปอีกคอกนะคะเพื่อนๆในการให้อาหารนะคะ ยังเหลือคอกอีกคอกข้างหลังโน่นนะคะคุณประหลัดกำลังให้อาหารนะคะคอกนี้จะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆเพราะพร้อมที่จะส่งเข้าสหกรณ์แล้วนะคะอายุสิบสองเดือนแล้วนะคะตัวนี้นะคะ การกินก็จะกินกินเยอะกว่าน้องๆนะคะที่คุณใหม่นะคะ วัวแต่ละตัวจะเริ่มกินอาหารเยอะในช่วงระยะเวลาการขุนในระยะเวลาประมาณ ขุนได้ประมาณเจ็ดถึงสิบเดือนนะคะเพื่อนๆจะกินอาหารเก่งนะคะแต่ช่วงหนึ่งเดือนถึงหกเดือนจะกินอาหารได้น้อยนะคะเพราะว่าเพิ่งหัดกินนะคะ หน่อยก็เลยตีเฉลี่ยว่าหนึ่งตัวต่อปีต่อปีนะคะเพื่อนๆต่อสิบสองเดือนหนึ่งตัวจะหมดค่าอาหารอยู่ประมาณ สองหมื่น นะคะรวมทั้งค่าฟางทั้งค่ากากน้ำตาลหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะหน่อยรวมหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าหน่อย ตีราคาอยู่ในราคาที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ สองหมื่น นะคะหรือว่า น้อยก็ไม่นะคะเป็นบางตัวนะคะบางตัวก็ถือบางบางตัวก็อาจจะมากกว่า สองหมื่น นะคะแต่ก็ดูรวมๆเฉลี่ยแล้วก็โอเคอยู่นะคะแล้วกำไรเราก็ยังเหลือให้เราอยู่นะคะเพื่อนๆตัวได้มากตัวได้น้อยนะคะเพื่อนๆเฉลี่ยรวมกันนะคะ ก็พออยู่ได้ค่ะเพื่อนๆ คอกข้างหลังอีกคอกหนึ่งนะคะคุณคุณประหลัดกำลังเอาให้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะบางตัวก็ กินน้อยนะคะบางตัวก็กินมากนะคะขึ้นอยู่กับน้องวัวด้วยขึ้นอยู่กับอายุคุณด้วยนะคะ บางตัวก็กินเก่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อายุหนึ่งถึงหกเดือนจะยังกินไม่ได้เยอะนะคะ แต่ถ้าหกเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนขึ้นไปจะเริ่มกินเยอะนะคะเพื่อนๆแล้วจะหยุดกินใน อายุประมาณสิบสองเดือนนะคะจะเริ่ม กินลดลงนะคะคือน้องวัวได้อยู่ตัวแล้วนะคะพร้อมที่ จะส่งเข้าสหกรณ์นะคะ ฝั่งนี้ยังมีแต่วัวขุนอายุเล็กๆอยู่นะคะ อาหารก็กินไม่ได้เยอะนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ คุณประหลัดเสร็จแล้วนะคะ เราไปให้อีกตรงคอกดินนะคะ คอกเรียนคอกดินมีอยู่สามตัวนะคะ คือคอกน้องวัวที่มีปัญหานะคะ แต่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ว่ามีปัญหาปวดเท้านะคะ ก็หายดีทุกตัวนะคะ แต่ว่าไม่ได้ย้ายขึ้นมาคอกซีเมนต์นะคะ ยังให้อยู่ตรงคอกดินเหมือนเดิมนะคะ พออายุ ก็เริ่ม จะถึงสิบสองเดือนแล้วนะคะ พร้อมที่จะส่งเข้าสหกรณ์แล้วนะคะ ก็เลยให้อยู่คอกนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่ ฟาร์มของวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เราจะทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ